สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี เป็นชุดเท่ๆ2ชุด มีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายตามรูปนี้เลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยจ้า เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปเอา ว้าว พอเราเข้า map มานะคะน้องๆ ไม่ยากเลยพี่แป้งเคยสอนแล้วตอนรับหูฟัง มันจะให้เรานะคะทำกิจกรรมโดยการที่ให้เราเต้นกับเพื่อนทั้งหมด 20 ครั้งต่อวันนะคะ บอกเลยว่าจำกัดครั้งละ 20 ต่อวัน หากน้องๆไม่มีเพื่อนน้องๆจะเต้นแล้วได้ลูกบอลเพียงแค่ 5 ลูกเท่านั้นนะคะ แต่สมมุติถ้าน้องๆชวนเพื่อนมาเต้นแล้วมายืนข้างๆกันนะ
Okay.
น้องๆก็จะได้เป็น 15 ลูก บอกเลยว่ามันไม่ยากนะคะ ทุกวันนะคะจะ limit จำกัดนะคะ หากมาเต้นกับเพื่อนนะคะน้องๆ น้องๆจะได้ลูกบอลทั้งหมด 300 ลูก บอกเลยว่าทำไม่นาน แค่เข้ามา login แล้วเข้ามาเต้นกับเพื่อนทุกวันนะ น้องก็จะได้ลูกบอลอย่างง่ายๆเลย พี่แป้งนะคะ เต้นไปแล้ว 19 รอบนะ เพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลานะ เราก็มาเต้นให้น้องๆดูอีกหนึ่งรอบเลย การเต้นจะใช้เวลา 15 วินาทีเท่านั้น ไม่นานเลย นี่เราได้มาแล้วนะครั้งหนึ่งก็ 15 ลูกนะคะ มันก็จะได้ 300 ลูกพี่แป้งก็เก็บไว้นี่ตัวเองก็เต้นมาเลย 2,475 ลูกแล้วนะ วิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่งก็มีนะน้องๆ เพียงน้องๆนะคะ ชวนเพื่อนนะคะต่อสัปดาห์หนึ่งนะ ชวนเพื่อนมาทั้งหมด 10 คนนะ น้องๆก็จะได้ลูกบอลเพิ่ม โอ้โห300 ลูกแน่ถ้าน้องๆมีเพื่อนเยอะๆนี่โอ้โหสบายเลย นี่การชวนเพื่อนก็แบบนี้เลยวิ่งเข้ามาในวงกลมสีฟ้าแล้วก็กดชวนไปเลยจ้า ถ้าเพื่อนจอยเจยเข้ามานะหูยเราก็จะได้ลูกบอลฟรีทั้ง 300 ลูกแน่ถ้าครบ 10 คนนะนี่ชุดข้างหลังที่เต้นเนี่ยบอกเลยใครไม่มีอ่ะพลาดมากนะเพราะเอาไป mix and match กับเสื้อผ้าและของประดับได้อีกเยอะแยะเลย ตอนนี้พี่แป้งมีลูกบอลทั้งหมด 2,475 ลูก การที่จะปลดล็อกนะคะต้องใช้เสื้อ 600 กางเกง 600 รวมเป็น 1,200 ลูกนะคะน้องๆ พี่แป้งก็มีครบแล้ว เราก็กด E เพื่อแลกเปลี่ยนเลยจ้า เขาก็บอกว่ายินดีด้วยคุณได้รับไอเทมแต่งตัวใหม่โปรดที่ตรวจสอบที่อวตารของคุณ โอเค เราก็ได้มาแล้วมุมล่างขวา เราก็จะเอากางเกงเหมือนเดิมเลยจ้า มันก็จะขึ้นด้านล่างขวาว่าเฮ้ยเราได้แล้วนะ หูมันได้จริงไหม แล้วมันจะได้ทั้งกางเกงและเสื้อหรือเปล่าเราไปดูกันเลย ว้าวทำง่ายๆก็ได้ชุดแบบครบเซตเลยอะมีทั้งผู้หญิงแล้วก็มีทั้งผู้ชาย ได้ทั้งเสื้อและกางเกงคุ้มอะไรขนาดนี้น้องๆจะต้องจัดแล้วนะ ไม่มีอะพลาดมาก น้องๆแค่เข้ามา login นะคะ แล้วก็มาเต้นกับเพื่อนก็จะได้ชุดได้ง่าย ๆแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะเพราะคลิปมันชอบไม่แจ้งเตือน พี่แป้งเศร้ามาก เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย